การสร้างกำไรเดือนละแสน จากการทำเกษตรบนที่ดินแค่ไร่เดียวเนี่ย ฟังดูเหมือนฝันเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้เราจะมาถอดสูตรนี้กันแบบหมดเปลือกเลย ว่าต้องคิดยังไง วางแผนแบบไหน เราต้องปลูกอะไร ถึงจะทำให้เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ กลายเป็นจริงขึ้นมาได้ครับ เอาละครับคำถามแรกที่ทุกคนคงอยากรู้เลย ไอ้กำไรเดือนละหนึ่งแสนบาทจากที่ดินแค่หนึ่งไร่เนี่ยนะ เฮ้ยมันทำได้จริงเหรอ คือถ้าเรายังคิดถึงภาพการปลูกข้าว ปลูกมันสำปะหลังแบบเดิมๆอยู่ บอกตามตรงว่ายากมากครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่มันมีคำตอบครับ กุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกเป้าหมายนี้ได้เนี่ย มันอยู่ที่การเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย แล้วหันมาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า พืชที่มีมูลค่าสูง รอบการปลูกสั้น และใช้พื้นที่แนวตั้ง หรือ High Value Short Cycle และ Vertical นี่แหละครับ คือแนวทางของฟาร์มยุคใหม่ที่เขาประสบความสำเร็จกันทั่วโลก และนี่คือแผนที่ของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากปัญหาของการตั้งเป้ากำไร หนึ่งแสนก่อน แล้วไปดูสูตรคำนวณกันว่าต้องคิดเลขยังไง จากนั้นไปเลือกพืชทำเงินที่มันใช่จริง ๆ แล้วค่อยมาดูกลยุทธ์เด็ด ๆ ที่จะทำให้เราชนะในเกมนี้ ก่อนจะปิดท้ายด้วยบทสรุป และสิ่งที่ต้องเจอในโลกความจริงครับ โอเคครับ มาลุยกันที่เรื่องตัวเลขกันเลยดีกว่า การจะไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากการคำนวณครับ ไม่ใช่การเดาสุ่ม เราจะมาดูวิธีคิดเป้าหมายการผลิตกันแบบง่าย ๆ เลย หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่สมการง่ายๆนี่แหละครับกำไรสุทธิมันก็คือ เอารายได้จากการขายทั้งหมดมาลบกับต้นทุนทุกอย่างที่เราจ่ายไป ง่ายๆ แค่นี้เลย เราจะใช้สมการนี้แหละครับ เป็นตัวตั้งต้นในการคิดย้อนกลับไปหาทุกอย่าง โจทย์ของเราชัดเจนมากครับ ตัวเลขกลมๆ สวยๆ เลย นั่นก็คือเป้าหมายกำไรสุทธิที่ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ทุกอย่างที่เราจะทำกันต่อจากนี้ก็เพื่อจะไปให้ถึงตัวเลขนี้แหละครับ ทีนี้ตรงเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย คือความแตกต่างระหว่างยอดขายกับกำไร เพื่อให้ได้กำไร หนึ่งแสนเนี่ย เราไม่ได้ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ หนึ่งแสนนะครับ จากข้อมูลของฟาร์มสมัยใหม่ที่เขาทำสำเร็จกันเนี่ย เราจะตั้งสมมติฐานกันว่า เราน่าจะทำกำไรได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าขายของได้ทุกๆ ร้อย บาท จะเหลือเป็นกำไรเข้ากระเป๋าเราจริง ๆ ห้าสิบ บาท หลังจากหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากได้กำไรเข้ากระเป๋าจริง ๆ เดือนละแสนบาทด้วยอัตรากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป้าหมายยอดขายที่เราต้องทำให้ได้ในแต่ละเดือนก็คือ สองแสน บาทนั่นเองครับ นี่แหละครับคือตัวเลขตั้งต้นที่เราจะใช้ในการเลือกพืช และวางแผนการผลิตกันต่อไป เอาละพอเรารู้แล้วว่าต้องทำยอดขายให้ได้ สองแสน บาทต่อเดือนคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะปลูกอะไรดีล่ะ ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ มาเลยครับ เรามาดูลิสต์พืชทำเงินที่มีศักยภาพสูงกันดีกว่า ตัวเลือกแรกที่ฮิตมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือพวกผักสลัดไฮโดรโปนิกส์เนี่ยแหละ ข้อดีของมันคืออะไร โอ้โห เร็วมากครับ แค่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า สี่สิบห้า วันก็ได้เก็บแล้ว แถมราคาขายก็ค่อนข้างดี อยู่ที่กิโลละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ทีนี้ถ้าจะทำยอดให้ได้ สองแสน ก็ต้องผลิตให้ได้ประมาณ พันห้าร้อยถึงสองพัน กิโลต่อเดือน ซึ่งใช้พื้นที่ปลูกจริงๆเนี่ยแค่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตารางเมตรเองนะครับ ไม่เยอะเลย มาดูอีกตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือเห็ดเศรษฐกิจครับ อย่างเห็ดนางฟ้า เห็ดโคนน้อย จุดเด่นที่สุดของเห็ดคืออะไรรู้ไหมครับ คือเราเก็บผลผลิตได้ทุกวันครับ ไม่ต้องรอเป็นรอบเดือนเหมือนพืชอื่น ราคาขายก็ดีนะ อยู่ที่กิโลละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ถ้าอยากจะทำยอดให้ถึงเป้า ก็ต้องมีก้อนเชื้อสักหมื่นถึงหมื่นห้าพันก้อน ซึ่งก็ใช้โรงเรือนขนาดเล็กๆ ประมาณ สามถึงสี่ โรงเท่านั้นเองครับ อ่ะ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นเลยครับ เรามาเทียบกันหมัดต่อหมัดเลย นอกจากผักสลัดกับเห็ดนางฟ้าแล้ว ก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆ อย่างต้นอ่อนทานตะวัน อันนี้ความเสี่ยงต่ำมาก แถมใช้พื้นที่น้อยสุดๆ หรือถ้าใครสายเทคโนโลยี ชอบความท้าทายขั้นสูง ก็อาจจะมองไปที่ถั่งเช่าเลย อันนี้ทำปริมาณไม่ต้องเยอะ แต่ต้องเน้นคุณภาพสุดๆ เพราะราคามันสูงมาก จะเห็นเลยนะครับว่าแต่ละอย่างก็มีข้อดีข้อเสียและความเสี่ยงต่างกันไป การเลือกพืชที่ใช่เนี่ยเป็นแค่ครึ่งทางนะครับ อีกครึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วเป็นตัวตัดสินเลยว่าจะรอดหรือร่วง ก็คือกลยุทธ์ทางธุรกิจครับ มาดูกันว่าคนที่เขาทำสำเร็จเขามีวิธีคิดและวิธีการยังไง และนี่คือกุญแจ สาม ดอกที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จครับ ดอกแรกเลยนะ ขายตรงให้ลูกค้าเลยครับ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือไปออกตลาดสุขภาพ การตัดพ่อค้าคนกลางออกไปเนี่ยเพิ่มกำไรได้ทันที สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ สอง คืออย่าขายแค่ของดิบครับ ต้องแปรรูปเพิ่มมูลค่าทำน้ำผัดสกัดเย็นทำเห็ดอบกรอบ หรือทำเป็นชุดสลัดพร้อมทานไปเลย และ สามสำคัญสุดๆ ต้องมีของขายทุกวัน ต้องวางแผนการปลูกให้ดี ให้มีผลผลิตออกมาต่อเนื่อง เพื่อให้มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันครับ เอาละครับ เราคุยกันเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาเยอะแล้ว ทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแต่สำคัญมาก ก็คือการกลับมามองโลกแห่งความเป็นจริงกันหน่อยครับ มาดูว่ามีอะไรที่ต้องคิดให้ดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำ ผมขอย้ำประเด็นนี้อีกครั้งนะครับ ย้ำตัวโตๆเลย ตัวเลข หนึ่งแสน บาทที่เราพูดถึงกันมาตลอดคือกำไรนะครับกำไรไม่ใช่ยอดขาย ตรงนี้เป็นจุดที่คนพลาดกันเยอะสุด และมันมีผลกับการวางแผนทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่า นี่คือการทำธุรกิจ ไม่ใช่แผนรวยทางลัด มันต้องใช้เวลาครับ ช่วง หก เดือนแรกอาจจะยังไม่เห็นกำไรตามเป้าหรอกนะ เพราะมันเป็นช่วงของการลงทุนในระบบต่างๆ แล้วก็เป็นช่วงของการสร้างฐานลูกค้าให้แข็งแรงก่อน ซึ่งต้องใช้ทั้งเวลาและความอดทนเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้สูตรคำนวณก็อยู่ตรงหน้าแล้ว แผนที่ก็มีให้แล้ว กลยุทธ์ต่างๆ ก็เปิดเผยหมดแล้ว คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วตัวเราล่ะ พร้อมสำหรับความท้าทายนี้แล้วหรือยังครับ